สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับ AeBong อีกแล้วนะคะ วันนี้มาแปลกว่าไหม คือชุดก็ว่าแปลกแล้ว หน้าก็โชว์แบบสดๆ เริ่มต้นด้วยกันหน้าสดกันเลย แต่ว่าวันนี้นะคะ เป็นลุค how to ที่ ไม่ทันได้เตรียมตัวจริงๆ เพราะเนื่องจากว่ามีน้องคนนึงนะคะท้าเอมาค่ะว่าพี่คะช่วยแต่งหน้าโดยใช้เครื่องสำอาง Daiso ให้ดูหน่อยได้ไหมในแบบของพี่เอแต่งเป็นญี่ปุ่นที่หน้าแบบฝรั่งเพื่อเพื่อนๆนะคะ รักทุกคนค่ะ ก็เลย จากใจก็เลยอยากทำ how to ลุคนี้ให้ดูแต่ว่ามันยากกว่าตรงที่ต้องใช้เครื่องสำอางจาก Daiso ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเครื่องสำอาง Daiso เท่าไหร่ ว่ามันดีไหมมันอย่างนั้นอย่างนี้จริงไหมก็ถือเป็นว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกในการที่จะแชร์แล้วกันเนาะว่ามันดีหรือเปล่าก็เลยคลิปนี้คลิปเดียวจบแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอาง Daiso ที่ได้ลุคแบบสไตล์ลูกครึ่งญี่ปุ่นนะคะ และนี่ก็คือเครื่องสำอาง Daiso ทั้งหมดที่เอซื้อมานะคะสดๆร้อนๆเลยชิ้นแรกนะคะที่แนะนำว่าซื้อเถอะคุ้มด้วยก็คือฟองน้ำนะคะฟองน้ำ Daiso เขาก็จะมีหลายเฉดมากเอเลือกเฉดที่ลักษณะเหมือนเป็นทรงรีเขามีแบบน่าจะแบบกับความหนาของฟองน้ำอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นทรงรีแบบไข่นะคะมีทั้งหมดสิบสองชิ้นพัฟก็โอเคนุ่มอยู่เอามาใช้งานผิวก็มี อันนี้ที่ไปเป็น บี บี ครีมค่ะคิดว่าสีนี้น่าจะได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ญี่ปุ่นอาจจะขาวไปสำหรับเอแต่เดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกัน adapt ดูนะคะว่าใช้รอดหรือเปล่าตัวนี้ ต่อมาเป็นแป้งผสมรองพื้นด้วยนะจ๊ะเป็น two way foundation ก็คือใช้ได้ทั้งฟองน้ำเปียกและฟองน้ำแห้งสีไม่รู้คือตอนที่ไปเนี่ยอ่านไม่ออกแล้วก็มีอันเดียวที่เป็นแบบนี้ไม่งั้นจะเป็นแป้งอีกเลเวลหนึ่งที่ขายตลับละร้อยแล้วรู้สึกว่าตลับละร้อยมันไม่ใช่ Daiso อ่ะมันต้องเป็นหกสิบบาทอ่ะก็เลยซื้ออันนี้มานะคะ เอต่อมาสำหรับแก้มนะคะเอก็จะซื้อตัวครีมชีคตัวนี้น่าจะโอเคเขามีหลายสีมากเอก็เลือกโทนสีที่เป็นสีผิวเอนะคะใช้ได้ เดี๋ยวค่อยดูกันว่าใช้อะไรมาอันนี้ก็จะเป็นดินสอเขียนคิ้วค่ะมีทางที่เป็นหัวแปรงแล้วก็ด้านหนึ่งก็จะเป็นหัวตัดด้วยเป็นแบบนี้ ถัดไปเมื่อกี้เป็นดินสอเขียนคิ้วแล้วแต่นี้รู้สึกว่าอาจจะไม่จำเป็นแต่สำหรับเอเอรู้สึกว่าการเขียนคิ้วมันจำเป็นมากก็คือมาสคาร่าคิ้วนั่นเอง นี่เอก็ซื้อมาสคาร่าคิ้วมาด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลต่อมานะคะเราก็จริงๆอยากซื้อมาสคาร่านะคะแต่ว่าแอบกลัวไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามาสคาร่าเขาจะโอเคไหมถ้าเกิดมันเยิ้มอะไรเงี้ยเพื่อนๆไปซื้อตามเนี่ยเดี๋ยวเอจะโดนด่าเอาได้ดังนั้นเนี่ยก็เลยซื้อขนตาปลอมค่ะติดแล้วยังไงก็เด้งแน่นอนนะคะขนตาปลอมของ Daiso รวมถึงซื้อกาวมาด้วยกาวขนตาปลอมอันนี้เขามีหลายแบบมากทั้งที่เป็นเนื้อใสเนื้อขาวเนื้อสีดำอันนี้เลือกเนื้อแบบใสมา เมื่อกี้เรามีดินสอเขียนคิ้ว อันนี้อายไลเนอร์ค่ะ อันนี้เป็นอายไลเนอร์ของ Daiso เขาบอกว่ากันน้ำนะจ๊ะตัวไม่รู้จริงหรือเปล่า แล้วอยากจะบอกว่าที่เอาอายไลเนอร์เพราะว่าตอนแรกเนี่ยหาอายแชโดว์ไม่เจอจำได้ว่าเคยเห็นอายแชโดว์แต่ว่าสาขาที่เอไปเนี่ยไม่มีอายแชโดว์นะคะดังนั้นเนี่ยเอก็เลยซื้อเป็นนี้มาแทนแทนเป็น glitter ค่ะ อารมณ์แบบเขาบอกเป็นแท่งอายแชโดว์แบบ stick shiny ไม่รู้เหมือนกันว่าสีอะไร งง รู้ว่าเป็นสีดำไม่รู้เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะอันนี้ อันนี้ปากนะคะ ก็ปากเลือกอยู่นานมากมีทั้งที่เป็นลิปสติก lip tint แล้วก็ lip crayon แต่เอรู้สึกไปลอง swatch สีดูเอชอบ lip crayon ตัวนี้มากเลย สีมันน่ารักมากสี Peach Gerbera สีส้มๆ น่ารัก โอเค เดี๋ยวเราไปลองแต่งหน้ากันดีกว่านะคะ วันนี้หน้าสดคุยหน้าสดนานมากอายโอเคเริ่ม อุ้ยอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เข้ามาใกล้ขนาดนี้เพื่อให้เห็นชัดๆกันไปเลยว่า makeup ของ Daiso นั้นทามาแล้วผิวจะเป็นยังไงนะคะก็อยากให้เพื่อนๆเห็นกันชัดๆรำคาญหน้ามาตัวเองมาก นี่มีตัวช่วย อันนี้เป็นแบบพวกตีนตุ๊กแกที่เอาไว้ติดผมนะคะ เพราะผมจะไม่เสียทรง อยากจะบอกว่าไม่ได้ใช้ บี บี ครีมนานมากเหมือนกันนะเนี่ย คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปเมามอยนิดนึงนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นเหมือนกันกับการใช้เครื่องสำอาง Daiso ครั้งแรก ฉีกแบบสภาพไม่เหลือเลย นี่เราก็จะได้แล้วนี้นะคะ เป็น บี บี ครีมชื่อ บี บี Face Cream นะคะ Skin Complete บี บี ก็ไม่เกะกะนะเขาทำดีอยู่ ไม่มีกลิ่น อ๋อ เนื้อจะค่อนข้างเหลวๆนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็เนื้อออกจะเหลวๆนิดนึง นี่ลื่นๆ ทาไปแล้วใช่ไหมเนี่ย มันกลืนไปกับผิวอะสงสัยต้องใช้เยอะ ผ่านไปสองรอบยังไม่ได้ รอบที่สามเนื้อเหลวมากเลยอะถ้าเกิดใช้เยอะเบอร์นี้นี่คือแบบจะหมดไหมอะ มันเบามากเลยอะหรือคนญี่ปุ่นผิวดีจัด ใครมีเทคนิคการใช้ที่ใช้น้อยๆ แล้วมัน cover ดีบอกเอด้วยนะคะ เออาจจะใช้ไม่เป็น เอใช้กับฟองน้ำสังเกตว่ารอยสิวรอบที่สามนี้พอจางๆนิดนึง แต่จะไม่ลงไปมากกว่านี้ละ แต่จะบอกว่าลงสามรอบก็ยังรู้สึกแบบเบา เหมือนแบบทาน้ำเป็น บี บี ที่เบาที่สุดเท่าที่เคยใช้มา โอเคเสร็จแล้วใครไม่มีปัญหารอยสิวเลยก็บอกว่าน่าจะดีนะคะ ผิวเบามาก ต่อมาค่ะมาถึงแป้งผสมรองพื้นนะคะ เมื่อกี้เป็นแบบตลับน่ารักดี แต่ว่าไม่มีพับมาให้นะคะ เราก็ใช้พับเมื่อกี้นะคะ ดีที่เราซื้อพับมา อืม แป้งเนื้อเนียนมาก เฮ้ย แป้งโอเค ไว้แบบพกแป้งระหว่างวันได้อยู่ เขาบอกเป็น two way ด้วยถ้าเกิดฟองน้ำเปียกก็น่าจะแน่นพอสมควร เห็นได้ชัดเลยว่าแป้ง work มากโอเคนะ พวกรอยต่างๆหายผ่าน มาต่อกันที่ item ต่อไปนะคะ นั่นคือดินสอเขียนคิ้วนะคะ เมื่อกี้มีที่เป็นหัวชอบตรงที่ว่าเนี่ยตัว packaging ตรงนี้เป็นพลาสติกใสใช่ไหม ก็จะสามารถเห็นหัวได้ แล้วก็เขามีปลอกให้เราอีกต่างหากถ้าเกิดแบบไม่ชอบแบบใสๆก็ปิดให้สนิทดีมากเลยนะคะ แต่ว่าเอยังไม่เขียนคิ้วก่อนเอจะเอามาเป็น shading แล้วก็ contour ตรงบริเวณจมูก จริงๆแบบนี้มันก็ประหยัดดีนะ ใช้ที่เขียนคิ้วก็เป็นนิ้วเกี่ยค่ะ เนื้อดินสอแอบแข็งเบาๆก็พอได้อยู่อารมณ์แบบมี shape ต่อมาแล้วก็จะบอกว่าแข็งมาก ก็ใช้ฟองน้ำนะคะปาดค่ะ ก็จะได้เบาๆ เสร็จแล้วเราก็จะได้ contour เบาๆเบามากๆ โอเคหลังจากนั้นนะคะเราก็มาเขียนคิ้วดีกว่าไหนๆก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วเขาอยู่แล้ว หัก ก็ใช้ด้านแปรงนะคะ โอเคค่ะ ไหนๆก็เขียนคิ้วแล้วนะคะ ก็ปัดมาสคาร่าคิ้วค่ะไอตัวนี้เป็น eyebrow gel ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาล คาดหวังกับสิ่งนี้ไว้มาก เพราะว่าตอนซื้อคิดว่ามันดี เราก็จะปัด โอเคอยู่นะ ไม่ไก่กาได้อยู่ หกสิบบาท สีออกจะเป็นน้ำตาลแบบทองๆ แนะนำว่าตอนปัดปัดเบามือนิดนึง พอรู้สึกว่าตัวผลิตภัณฑ์เขาจะออกแบบเยิ้มๆหน่อย โอเค โอเค เรามาต่อกันที่ตาดีกว่านะคะ เรามาเริ่มกันที่สิ่งนี้ Shiny Eyeshadow นะคะ ไม่รู้มันเป็นยังไง แต่ว่ามันเป็นสีดำแน่เลยอะตอนแรกนึกว่าแบบว่าต้องเป็นสีอ้า สีดำจริงด้วย เดี๋ยวต้องลองเฮ้ยดำอะไม่เห็นจะมี shiny เลยอะมันเป็นแบบดำอะเดี๋ยวนะ เราจะแบบญี่ปุ่นลูกครึ่งนะคะงั้นใช้นี้แหละซื้อมาแล้วเบาๆเสียใจแต้มเบาๆแล้วกัน เพราะเรามีอายไลเนอร์แล้วอะเนื้อก็จะเป็นแนวแบบ creamy นิดนึงนะคะ ก็เกลี่ยก็ได้ตาแบบฟุ้งๆ ตอนแรกคาดหวังว่าแบบมันต้องเป็นแบบวิงวิงอะโอเค ก็ประมาณนี้ ไม่วิงเลย โอเค เสร็จแล้ว เคช้ำใจจากไม่มีอายแชโดว์แล้วก็เจอเอาสีดำก็จะได้ตามมานี้ แต่ว่ารู้สึกยังไม่ดูแบ๊วแบบญี่ปุ่นนะ ก็เลยใช้นี่แล้วกันซื้อมาด้วยเป็น lip crayon นะคะ สีส้มสีออกพีชนิดนึง ใช้เป็นแทนอายแชโดว์แล้วกันโดยที่เอจะลงบริเวณนี้ โอเค สีก็จะประมาณนี้เห็นไหมแล้วเราก็แต้มที่เอไม่ลงตาไปตรงๆเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้กับปากต่ออ๋อ ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ ดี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 ก็ลงนี่ดีนะ lip crayon แต้มให้มันเลยมานิดนึงนะคะ เพราะสไตล์ญี่ปุ่นเขาจะชอบแต่งหน้าแบบให้ตรงนี้จุบุจุบุได้อยู่นะอ่าโอเค ดูใกล้ๆ มาค่ะ มาต่อกันที่อายไลเนอร์นะคะ นี่อายไลเนอร์ของ Daiso โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ แต่ว่าเอจะไม่ตวัดหางเนาะก็จะเขียนหางตกลงมานิดนึงให้ดูแบบว่าน่ารักแบบญี่ปุ่น เป็นยังไงบ้าง ก็เขียนไม่ยากนะคะสำหรับตัวอายไลเนอร์ตัวนี้ เป็นฟองน้ำที่เขียนใช้ได้อยู่ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวติดขนตากันดีกว่าสำหรับ item ขนตาปลอมนะคะ ที่เลือกมาก็จะมี สองชิ้น ก็คือชิ้นนี้จะเป็นขนตานะคะ เป็นเบอร์ อี ศูนย์ แปด ก็จะเป็นแนวแบบว่าไม่ฟูมากแนว basic ธรรมชาติธรรมชาติ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกาวขนตาไอเลือกแบบที่เป็นแบบใส โอเค เดี๋ยวไอขอติดขนตาก่อนแล้วกันเนาะว่าโอเคไหม ติ้ง ยังไงขนตาปลอมเบอร์นี้ อี ศูนย์ แปด ก็ดูสวยดีนะ ดูเป็นแบบธรรมชาติเบาๆแบบญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ากระเด้งอยู่นะสำหรับขนตาปลอม Daiso ค่ะ แล้วก็ตรงตัวขนตามันจะเป็นไหมถักอะค่ะ ก็ติดง่ายหน่อย แต่ว่ากาวแอบติดยากนิดนึงอะรู้สึกแบบซื้อกาวปกติง่ายกว่านะคะ โอเค เรามาต่อกันที่แก้มดีกว่านะคะ packaging น่ารักใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับตัว blush cream ของเขาสีก็จะเป็นที่เห็นเลยสีอมน้ำตาลอมส้มนะคะ เพราะเอถือว่าเอามาใช้แทน blush on contour ในเวลาเดียวกัน แล้วก็คิดว่าโทนสีน่าจะเข้ากับเออันนี้ไม่ได้สวอชลองนะคะ ชมพูอมส้มนะคะ เนื้อครีมก็จะแบบ creamy มากๆ เราก็จะลงแบบสไตล์ญี่ปุ่นก็จะลงประมาณช่วงนี้ เพื่อความเนียนของเรานะคะ เราก็จะใช้พัฟเนี่ยแหละค่ะ ในการเกลี่ย ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะสำหรับตัว blush cream ของเขา น่ารักอยู่นะ สีค่อนข้างชัดพอสมควรนะคะสำหรับตัวครีม blush ตัวนี้ น่ารักไหมน่ารักเนาะแล้วก็เดี๋ยวใช้พัฟเมื่อกี้นะคะค่อยๆแต้มแล้วก็ปลายจมูก แล้วก็ปลายคางนิดนึงนะคะ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเนื้อจะค่อนข้างแบบ ไม่เหนอะหนะแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วย ถือว่าดี item นี้จัดว่าเป็น best seller เขาเลยนะ เห็นเขาบอกมา น่ารักไหม
Yeah.
โอเค เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้ว นั่นก็คือทาปากนะคะ นี่เอ๊ก็ใช้ตัวเมื่อกี้ที่เราลงตานั่นแหละค่ะ ตัว lip crayon ของเขาเป็นสีพีชนะคะ ก็จะเป็นสีส้มๆ ลงแค่ตรงกลางก็พอ เนื้อเขาจะไม่ได้ลื่นๆนะคะ เหมือน lip crayon หลายๆแบรนด์ เป็นเนื้ออารมณ์แบบ creamy creamy หน่อยๆอะ น่ารักไหม นี่ก็ประมาณนี้นะคะ แต่รู้สึกว่าหน้ามันดูส้มไปหมดเลยอะแล้วก็ปากมันยังไม่ได้ ก็เดี๋ยวจะใช้ตัวครีม blush นี้แหละค่ะ สีมันจะรู้สึกอมน้ำตาลน้ำตาลมากกว่า ลงบริเวณด้านในของปากของเรา เป็นยังไง เป็นยังไงกันบ้างนี่สำหรับลุคนี้นะคะ ก็น่ารักอยู่ อันนี้ที่ข้างในแดงๆเนี่ยค่ะ เมื่อกี้แบบลองแบบเช็ดออกนิดนึงให้ให้เห็นสีปากของเรานิดนึงนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ เป็นลุคแบบแนวอมส้ม ตั้งใจจะเป็นแบบแบบว่าลูกครึ่งญี่ปุ่นได้อยู่ไหม เดี๋ยวต้องขอแบบว่า act ท่าแบบญี่ปุ่นหลั่นล้าน่ารักแบบใจ kawaii girl กันก่อนดีกว่านะคะเผื่อจะให้เพื่อนๆตัดสินใจว่า Daiso เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับลุคนี้นะคะ ไม่ค่อยจะแบบว่าเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเท่าไหร่เนาะ ก็ออกเป็นคาวาอี้ปกติก็ด้วยความที่แบบเมคอัพบางอย่างเนี่ย ตอนแรกตั้งใจจะทำกระกับดินสอเขียนคิ้วนะคะ แต่ว่ามันแข็งมากค่ะ กลัวจิ้มลงไปทะลุซิลิโคน ไม่เอาดีกว่า ไม่เสี่ยงนะคะ แต่ว่าก็ได้ลุคแบบนี้ก็ดูใสๆ น่ารัก ก็พยายามให้ดูเป็นแบบญี่ปุ่นมากที่สุดนะคะ แบ๊วๆกันไป หรือเกาหลีก็ได้อยู่นะสำหรับลุคนี้ เอาเป็นว่าเอามาสรุปกันดีกว่านะคะ ว่าของ Daiso สำหรับ A นะ ด้วยส่วนตัวนะคะ บาง item เนี่ย work มาก แต่บาง item เนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้จริงๆในชีวิตจริง เพราะว่าการที่เราจะลงทุนอะไรต่อให้ หกสิบ บาทใช่ไหม แต่ว่าควรจะเป็นอะไรว่าทนกว่านี้อีกนิดนึงอะไม่มั่นใจเหมือนกันว่าใช้ชีวิตจริงเราจะทนได้ขนาดนี้หรือเปล่า แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ประทับใจมาก จริงๆ ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ ไม่แปลกใจว่าทำไมเหลือแค่อันเดียวตอนไปซื้อนะคะ นั่นก็คือนี่เลยสำหรับตัวแป้งผสมรองพื้นของเขาเสียอย่างเดียวไม่มีพัฟข้างในนะคะ แต่นางมีกระจกให้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าถ้าจะพกไปข้างนอกเนี่ยพัฟต้องเก็บยังไง หรือตลับพับแยก อันนี้ไม่รู้ว่าการขายคือต้องการขายยังไงนะ แต่ว่ามันดีมากแล้วแบบคือเมื่อกี้ถ้าเห็นที่ลง บี บี ใช่ไหม บี บี นี่คือเบาเวอร์ คือเอาตรงๆว่าถ้าบีบหมดหลอดอะก็ยังไม่สามารถปิดรอยสิวที่อยู่บนหน้าได้ confirm แต่พอเจอตัวเนี้ยแป้งผสมรองพื้นเข้าไปอันนั้นขนาดใช้ฟองน้ำที่ไม่ได้มีน้ำนะคะ มันก็ยังสามารถปกปิดได้ดีแป้งตัวนี้ work มากเอาไปเลยสิบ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 ดาว รวมเป็นร้อยดาวไปเลยนะคะ ดีจริงๆอยากจะบอกว่าดีจริงๆอันนี้ confirm แล้วก็ตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคนะใช้ได้ แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยขนาดลงทับแป้งเขานะคะ นั่นก็คือนี่ blush cream จำได้ว่ามีประมาณสามสีไม่แดงก็ส้มนี่แหละ แล้วก็มีชมพูด้วย ลองไปดูนะคะที่ Daiso ไม่แน่ใจว่าทุกสาขามีหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือ lip crayon นะคะ เป็น lip crayon ที่รู้สึกถ้าเกิดเรานึกถึง lip crayon ยี่ห้ออื่นๆ ตามท้องตลาดราคาหลักร้อย up อะเอาตรงนะ มันจะชอบทำคล้ายๆกับ crayon เป็นแท่งลื่นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เนี้ยค่ะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ ข้อดีนะไม่ค่อยลื่นรู้สึกว่ามันทนกว่าแล้วมันทาแล้วเป็นสีเลยที่เห็นนี้นะคะ ใช้ตรงตาก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นรอยพับใต้ตา ถ้าของมันไม่ดีมันจะเป็นรอยพับ เราไม่สามารถเอาปากไปใช้กับตาได้ หรือตาไปใช้กับปากได้ แต่นี้สามารถทำได้ก็เอาไปเลย ชอบชอบอีกอย่างก็ควรจะซื้อนั่นก็คือฟองน้ำนะคะ คุ้มค่ะแล้วก็ดีแล้วก็ไม่เสียดายด้วยถ้าเกิดใช้แล้วเนี่ยขยำทิ้งได้เลย <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะเก็บแต่ว่าสามารถล้างใช้ได้หลายรอบนะ แพ็คหนึ่งมีตั้งเยอะบางอันเนี่ยมีเยอะกว่านี้อีก แต่ว่าเอเลือกให้สามารถใช้ได้ง่าย ๆนะคะสำหรับอันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับของ Daiso ทั้งหมดที่เอามาแต่งหน้ากันหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะ อยากเอาไปแต่งตามไปลองซื้อตามก็ไปลองกันได้นะคะ Daiso มีหลายสาขามากเลยทั่วประเทศก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เอไม่ได้ซื้อมาลองนะคะ ก็เยอะจริงๆ ถ้าเกิดซื้อเยอะขนาดนั้นก็มากกว่า หกร้อยอ่ะคงจะแบบเป็นพันอ่ะ แต่ว่าก็เป็นว่าเป็นราคาประหยัดกรณีที่อุบิเหตุจริงๆ ก็สามารถแก้ปัญหาได้ในระดับที่เยี่ยมมากโดยเฉพาะแป้งอะ work เลิศเลิศชอบชอบ บอกไม่ถูกจริงชอบมาก ดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าครั้งหน้านะคะ มีคลิปอะไรที่น่าสนใจอีก หรือว่ามีเรื่องอะไรที่อยากให้เอลองมาทำไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางจากบลาบลาบลาหรืออะไรต่างๆ ถ้าเกิดเพื่อนมาท้าเอได้นะเผื่อเอจะรับคำท้าเอจะมาเปลี่ยนลุคให้เพื่อนๆดูกันว่าสิ่งนั้นจะสามารถแต่งหน้าผีกลายเป็นคนแบบนี้ได้จริงหรือเปล่าโอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามเอด้วยละกันทุกช่องทางเลย วันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนติดตามกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ หรือว่าสามารถติดตามเอได้ที่ช่องทางอื่นๆตามนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย